สวัสดี ไม่ได้มาไลฟ์นานเขินพี่เมย์ <laughs> ห้องนี้สว่างจัง สวัสดี <laughs> อะไรเนี่ย เราไม่ได้มาไลฟ์ไปนานแค่ไหนเนี่ย ฮัลโหล <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย ดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ได้ ส่งเกตติ้งอะไรแล้วมันก็เขิน ฮัลโหล <laughs> อยากเห็นหน้าทุกคน ทุกคนส่งมาวัดกันเร็ว สวัสดี สวัสดี 54แล้ว จะ4 ทุ่มแล้ว อยากเห็น Champoo เต้นโชนิจิ เฮ้ย โชนิจิ ยังไม่เคยเต้นเลย ชุดนอนวันนี้เหรอ ไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่ชุดนอน นี่เป็นชุด ใส่ถ่ายเกตติ้งค่ะ แก้มแดงหมดแล้ว <laughs> ปัดแก้มเยอะเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายมา <laughs> สวัสดี <laughs> ทำไมไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วมันเขินนะ <laughs> พี่ใหม่
ฮะ
ช่วยด้วย
ให้พี่ช่วยอะไร
Champoo โบใหญ่เหรอ ใช่ วันนี้โบใหญ่ก็มีไข่ดาวแล้วก็ดอกไม้ ไม่ใช่ชุดเมดนะ ทุกคนมันคือชุดเมดเหรอ จริงเหรอ มันมีอันนี้ด้วยนะ นี่คือเสี่ยวเหมย <laughs> ดูซีรีส์เปล่า ดูเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ดูหลายเรื่องแต่ว่าไม่จบสักเรื่อง ไฮไฮ ผม
ตื่นเต้นอะไร
จะเป็น <laughs> ก็มันนานแล้วอ่ะ <laughs> นานแล้วนะพี่เหมย
ก็เคยไลฟ์ไม่ใช่เหรอ ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
<laughs> ผมจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับ Champoo <laughs> ยังไงยังไง อาบน้ำยัง ยังเลย วันนี้เลิกซ้อมประมาณ5 โมงใช่ไหม ใช่ แล้วพรุ่งนี้ก็มีซ้อมอีก กลับจากโรงเรียนมาซ้อม5 โมงถึงกี่โมง 5 โมง
3 ทุ่ม
เอ้ย ซ้อม6 โมงนี่ใช่ไหม
ซ้อม5 โมง ตอนเนี้ยซ้อม5 โมง
จริงเหรอ 5โมงถึง3 ทุ่ม ไม่ก็6 โมงถึง4 ทุ่มนะคะ ไม่แน่ใจ <laughs> ดึกแล้วแต่ Champoo ยังสดใส <laughs> ใครแบบๆพี่เหมยนะคะ เมื่อกี้พี่เหมยแบบๆยัน <laughs> มียันสีเหลือง <laughs> พี่เหมยมาไลฟ์หน่อย พี่เหมยมาอ้าวพี่เหมยหาย พี่เหมยมาไลฟ์หน่อยเขาบอก
มาอะไร รักกับ Champoo
มาไลฟ์หน่อยมา หนูดูหลายเรื่องเหมือนกัน ดูไม่ค่อยนาน ไม่จบสักเรื่อง <laughs> ใช่ ดูไม่จบสักเรื่องเลย คลิปเก็ตตี้ขอ พี่ฟิน <laughs> โอ้ พี่ฟินเหรอ ยังไงอ่ะ
อุ้ยตุ้ม
ตุ้มตุ้ม
ตุ้ม
ยันกันเขิน <laughs> จริง
มีท่าทุกคน
ผมพี่เหมยยาวเร็วมากเลยเนาะ
ไม่เร็วนะคือแบบว่าผมหนูอ่ะยังไม่เคยตัดเลยแต่ Champoo อ่ะตัดไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าจะยาวเท่ากันแล้ว
<laughs> ผมหนูมันเป็นแบบยังไงมันอยากโศกแบบอยากโศกใช่
มัน
อ้าวกองโจรนี่นะ ไม่ใช่กองโจรนะ <laughs> ไม่ใช่กองโจรหรอกนะ เต้นเพลง77ดินแดน เฮ้ย เต้นไงนะ <laughs> เต้นไงนะพี่เหมย
สู่ดินแดนแสนวิเศษ 77 เมืองที่ลงไปเห็นมันร้องนี่นะ
วิเศษ 77 เมืองที่ต้องไป คิดถึงเหมยนะ จิ้มแก้มคู่หน่อย นี่พี่เหมยจิ้มแก้ม
เลย
<laughs> สวัสดีชื่อแพรวันนี้ชุดน่ารักจังอ้าย
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาแจมถ้าอยากให้มา
โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่เหมยมาแจมอีกนะคะ
เรียกได้เสมอ
เอ้ย <laughs> มาได้นะพี่เหมย น่ารัก น่ารัก เฮ้ยเขินเลยทุกคน getting ตอนที่บอกว่า เดี๋ยว Champoo จะงอนแล้วนะ <laughs> จะงอนแล้วนะ เขิน <laughs> ตายไปแล้ว คลิปน่ารักมาก